สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำแกงไก่ตุมิครับ ซึ่งเป็นแกงแดงเนาะของ อิสลามครับผมเดี๋ยวดูวิธีการทำกันเลยนะครับ นี่ตอนนี้เราเอา พริกแห้งครับ มาแช่น้ำร้อนนะครับ ให้มันนิ่มครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็เอาหอมแดง แล้วก็ตัวนี้คือ ขิงใช่ไหมครับ เอาขิงเนี่ยมาปั่นครับรวมกัน นี่เลย เดี๋ยวดูหลังปั่นเสร็จนะครับ นี่ใส่กะปิเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำครับนิดนึงเพื่อจะได้ปั่นได้นะ นี่ แล้วก็เตรียมตัวปั่นนะครับ
ใส่นี่
โอเคได้นะครับ เดี๋ยวเราใส่หอมแดงเพิ่มนิดนึง โอเคแล้วก็ ปั่นต่อนะครับ หลังจากเราปั่นเครื่องแกงเสร็จนะครับ นี่ ที่เราเมื่อกี้มีอะไรนะ มีพริกแห้งครับ หอมแดงแล้วก็ขิงนะครับ ปั่นรวมกันใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ใส่กะปินะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยครับ นี่คือ เมนหลักของแกงตัวนี้เนาะก็คือเป็นเครื่องแกงครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัววันที่ผมใช้อกไก่นะครับ เป็นหลักเพราะว่าอยากได้ตัวโปรตีนที่มันสูงขึ้นครับ แล้วก็มีสะโพกนิดนึงนะครับเพื่อความอร่อยครับในการทานงั้นเดี๋ยวดูต่อไปเลยนะ นี่เราก็ ตั้งน้ำมันครับ ให้ร้อนหน่อยนะครับผม แล้วก็เอาเครื่องแกงครับ เทใส่เข้าไปเลยใส่เครื่องแกงก่อนให้มันหอมใช่ไหม นี่ เราก็ รอให้เครื่องแกงมัน ร้อนแตกมันเนาะ ต่อมานะครับ หลังจากที่มันเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้ไปเลยส้มแขก ใส่นิดนึงนะครับ มันจะได้ออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหม ใช่ ใส่แล้วกันนะ ชุบ เราก็ตั้งให้งวดสักพักหนึ่งนะครับ แต่จริงๆมันเดือดแล้วแหละ ครับก็ถึงคราวของน้ำตาลแว่นครับ น้ำตาลแว่นต่อไปเลย ผมทำเยอะนะครับ ก็เลยใส่เยอะหน่อยนิดนึง แล้วก็ คนต่อไปครับ ให้น้ำตาลแว่นมันละลายเนาะ รสชาติมันจะออก หวานหวาน เน้นไปทางหวานหน่อยครับ แล้วก็มีเค็มนิดนึง แต่อร่อยมากเลย แกงตุมิเนี่ย ตอนนี้ใส่เกลือนิดนึงนะครับ แหม บางทีแม่บ้านใส่อะไรก็ไม่บอกผมเลยอะ ผมต้องมาพากให้ทันด้วย ไม่หรอกจริงๆอะผมชอบให้แม่บ้านอะทำส่งไปให้ที่กรุงเทพครับ แต่วันนี้กลับมาบ้านครับ ก็เลยลองทำเองดูแล้วก็อยากรู้ด้วยว่ามันทำยังไง เผื่อเพื่อนจะไปทำตามนะครับ อร่อยมาก ก็แค่เปลี่ยนเมนูอกไก่ของเราเนี่ยครับ ให้มันแบบอร่อยขึ้น แต่ว่าเมนูนี้ถือว่าก็ถ้าจะคลีนก็อาจจะต้องใส่เป็น น้ำตาลแว่นเนี่ยครับ เปลี่ยนเป็นตัวสตีเวียเนาะ แล้วก็ ตัวน้ำมันก็อาจจะต้องไม่ต้องใส่ครับ แต่เดี๋ยวส่วนน้ำมันเนี่ยของผมเนี่ยเดี๋ยวจะ ให้มันงวดก่อน พอมันงวดใช่ไหมฮะ ผมก็จะเอา น้ำมันเนี่ยที่มันลอยขึ้นมาเนี่ยครับ ตักออกสักนิดนึง เดี๋ยวเรารอน้ำตาลแว่นมาละลายหน่อยนะครับ พร้อมน้ำตาลแว่นละลายแล้วนะครับ เราก็เริ่มใส่ไก่ดิบเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้มันสุกเองเนาะในแกงเลยครับ นี่มันทำเยอะมากๆเลยนะ ทำแบบเอาไปขายได้เลยอะ วันนี้ใช้ไก่ทั้งหมด 4 กิโลนะครับ ก็เป็นอกไก่กับสะโพกเนาะก็ส่วนใหญ่ อกไก่กับสะโพกแหละ 2 อย่างเลย ก็คือไม่มีอย่างอื่นครับ แล้วก็ให้มันจมนิดนึง จะได้สุก โอเค หลังจากนี้เราก็ปล่อยนะครับ รอให้เขาสุกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าตอนสุกเนี่ยมันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แกงไก่ตุมิเราก็เสร็จแล้วนะครับ หรือว่าแกงแดงนะครับ ก็เราตั้งจนมันงวดเลยเพื่อน จนมันแบบมันข้นเลยอะดูดิ นี่ อกเน้นๆนะครับ โอเค และนี่ก็คือวิธีการทำแกงไก่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเอาไปทำตามกันได้นะครับ ก็เปลี่ยนเมนูโปรตีนเดิมๆเนาะ ก็เลยลองมาทำวิธีนี้ดูครับ ถ้าทำแบบคลีนเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ ลองทำดูแต่ว่าอร่อยมากๆ รับรอง แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อน บ๊ายบาย